เคยไหมคะ ที่ตื่นเช้ามาส่องกระจก แล้วเผลอถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ ถามตัวเองเบาๆว่า คนแปลกหน้าในกระจกนี่คือใครกัน ทำไมผิวที่เคยตึงเปรี๊ยะ ถึงได้ดูเหนื่อยล้า เต็มไปด้วยจุดสีน้ำตาลที่กระจายตัวเหมือนหยดหมึกเปื้อนกระดาษขาว แต่เชื่อไหมคะว่า ในขณะที่เรากำลังกังวลกับตัวเลข หกสิบ บนเค้กวันเกิด กลับมีคนวัยเฉียด เก้าสิบ ที่ผิวหน้ายังดูผ่องใส เรียบเนียน ราวกับหยุดเวลาไว้ ความลับของพวกเขาไม่ได้อยู่ที่ครีมกระปุกละหมื่น หรือการบินไปฉีดสเต็มเซลล์ที่เมืองนอกเมืองนา แต่มันซ่อนอยู่ในสิ่งของหน้าตาบ้านๆ ที่เราอาจจะมองข้ามมันไป วางทิ้งไว้ก้นลิ้นชัก สิ่งนั้นคือ วาสลีนค่ะ วันนี้ป้าแนนซี่จะมาเปิดเผยความลับว่า แค่วาสลีนบวกกับหนึ่งหยดมหัศจรรย์ จะเปลี่ยนผิววัยเก๋าของเราให้กลับมาเล่าเรื่องราวความงามบทใหม่ได้อย่างไร ฟังให้จบนะคะ เพราะผิวของคุณอาจกำลังรอคอยคำตอบนี้อยู่ สวัสดีค่ะ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลง เอ่ย มิตรรักแฟนคลับวัยเก่าทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับสู่บ้านเล็กๆของเราในช่องทอผู้เฒ่าเล่าเรื่องนะคะ วันนี้อยู่กับป้าแนนซี่คนเดิม เพิ่มเติมคือความลับดีๆ ที่คัดมาแล้วว่าเด็ดจริงๆค่ะ วันนี้ป้าอยากชวนทุกคนมานั่งจับเข่าคุยกันเรื่องผิวพรรณค่ะ แหมพอพูดเรื่องผิว หลายคนอาจจะโบกมือบอกว่า โอ้ยป้าแนนซี่ อายุขนาดนี้แล้วปล่อยมันเถอะกับลูกหลาน หรือเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกัน การดูแลตัวเองไม่ใช่การฝืนสังขารนะคะ แต่มันคือการเมตตาร่างกายที่ใช้งานมาอย่างยาวนานต่างหาก วันนี้เราจะมาคุยกันลึกหน่อย แบบไม่รีบไม่ร้อน ถึงเจ้าจุดด่างดำ แขกไม่ได้รับเชิญที่ชอบมาเยี่ยมเยียนเราตอนแก่ และวิธีกู้ผิวด้วยของดีราคาถูกอย่างวาสลีน ที่หลายคนอาจจะยังใช้ผิดวิธีอยู่เอ้ย เอาเตรียมชาร้อนๆสักแก้ว แล้วมาฟังกันค่ะ เข้าใจศัตรู ทำไมจุดด่างดำถึงรักคนแก่ ก่อนจะไปลงมือรักษา เราต้องรู้ทันมันก่อนค่ะว่า ไอ้จุดสีน้ำตาลหรือฝ้าแดดที่เกาะแน่นบนแก้มเราเนี่ย มันมาจากไหน ในทางวิทยาศาสตร์เขาเรียกจุดพวกนี้ว่า Lipofuscin หรือขยะของเซลล์ค่ะ ลองจินตนาการดูนะคะ สมัยเราหนุ่มสาวๆ ร่างกายเราเหมือนโรงงานที่มีพนักงานเก็บขยะขยันขันแข็ง พอมีของเสียปุ๊บ เขากวาดทิ้งปั๊บ ผิวเราเลยใส แต่พอเลขหกนำหน้า พนักงานเก็บขยะเขาก็เกษียณไปบ้าง แรงก็น้อยลงบ้าง ของเสียพวกนี้เลยกองทับกัน รวมตัวกับเม็ดสีเมลานิน กลายเป็นจุดด่างดำที่ฝังแน่น ยิ่งใครชอบท้าแดด ไม่ทากันแดด หรือเครียดบ่อยๆ ยิ่งเหมือนไปเร่งให้โรงงานมันพังเร็วขึ้นค่ะ แถมฮอร์โมนเราก็ลดลง ผิวที่เคยอุ้มน้ำได้ดีเหมือนฟองน้ำใหม่ ก็กลายเป็นฟองน้ำแห้งๆที่แข็งกระด้าง พอผิวแห้ง เกราะป้องกันก็พัง แสงแดดก็ทำร้ายง่ายขึ้น นี่แหละค่ะคือสาเหตุว่าทำไมทาครีมแพงๆ แล้วมันไม่ซึมหรือไม่เห็นผล ก็เพราะพื้นฐานผิวเรามันรับไม่ไหวนั่นเอง พระเอกขี่ม้าขาว วาสลีนทำหน้าที่อะไร ทีนี้พระเอกของเรา วาสลีน หรือ Petroleum Jelly เขาเข้ามาช่วยตรงไหน ต้องบอกแบบนี้ค่ะ วาสลีนไม่ได้มีฤทธิ์ไปกัดฝ้าให้หลุดนะคะ ใครบอกแบบนั้นคือเข้าใจผิด แต่วาสลีนทำหน้าที่ที่สำคัญกว่านั้น คือการเป็นฝาปิดค่ะ ลองนึกภาพตามป้านะคะ ถ้าผิวคนแก่เหมือนแก้วน้ำที่ก้นรั่ว เราเทน้ำหรือครีมบำรุงลงไปเท่าไหร่ มันก็ไหลออกหมด ระเหยหายไปหมด วาสลีนคือตัวที่จะมาอุดรูรั่ว และปิดฝาแก้วใบนั้นค่ะ เขาจะสร้างฟิล์มบางๆ เคลือบผิวเราไว้ กักเก็บความชุ่มชื้นได้ถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ พอผิวเราชุ่มชื้น เซลล์ผิวก็เหมือนได้น้ำหล่อเลี้ยง มันก็เริ่มมีแรงซ่อมแซมตัวเอง และที่สำคัญมันช่วยล็อกสารบำรุงที่เราจะใส่ลงไปให้อยู่กับผิวเรานานที่สุด ไม่ระเหยไปกับอากาศ นี่แหละค่ะ คือเคล็ดลับ
สี่ สูตรลับฉบับทอผู้เฒ่า เอาละค่ะ มาถึงไฮไลท์ที่ทุกคนรอคอย ป้าแนนซี่คัดมาให้เน้นๆ สี่ สูตร ที่ปลอดภัยและเห็นผล แต่ต้องเลือกใช้ให้เหมาะกับผิวเรานะคะ สูตรที่ หนึ่ง สูตรคลาสสิก กู้ผิวพังให้ปังปุริเย่ วาสลีนบวกวิตามินอี สูตรนี้คือตำนานค่ะ เหมาะที่สุดสำหรับคนวัย หกสิบ บวก ที่ผิวแห้ง ขาดน้ำ และมีริ้วรอย วิธีการคือ ไปร้านขายยาซื้อวิตามินอีแบบแคปซูลนิ่มๆมา เจาะเอาแต่น้ำมันข้างในสัก สองสาม เม็ด ผสมกับวาสลีน หนึ่ง ช้อนชา คนให้เข้ากันจนเป็นเนื้อครีมเนียนๆ ทาตอนไหนคะ ทาตอนหน้าหมาดๆหลังอาบน้ำเสร็จใหม่ๆ นี่แหละคะดีที่สุด วิตามินอีเขาเก่งเรื่องต้านอนุมูลอิสระ แต่เขาเสื่อมสภาพง่ายเวลาเจออากาศ พอเราเอาวาสลีนไปผสม มันเหมือนเราสวมเกราะให้วิตามินอี เขาจะซึมลงผิวไปจัดการจุดด่างดำได้ลึกขึ้น ใช้ต่อเนื่องสักเดือนสองเดือน ผิวจะนุ่มเหมือนแก้มเด็กเลยล่ะค่ะ สูตรที่สอง สูตรเติมน้ำ ชุ่มฉ่ำดังสายฝน วาสลีนบวกน้ำผึ้ง ใครหน้าแห้งจนลอกเป็นขุย แต่งหน้าไม่ติด ต้องสูตรนี้ค่ะ น้ำผึ้งคือ มอยส์เจอไรเซอร์จากธรรมชาติที่ดีที่สุด เขามีเอนไซม์ช่วยสมานผิวด้วย เอามาผสมกับวาสลีน อัตราส่วน หนึ่งต่อสอง จะพอกทิ้งไว้สัก สิบห้า นาทีแล้วล้างออก หรือทาบางๆก่อนนอนเฉพาะจุดที่แห้งมากๆก็ได้ แต่ระวังนิดนึงนะคะ ใครแพ้น้ำผึ้งหรือเป็นสิวง่าย อย่าทาทั่วหน้านะคะ เดี๋ยวสิวจะถามหาเอานะ สูตรที่สาม สูตรผลัดผิว นุ่มนวลชวนสัมผัส วาสลีนบวกข้าวโอ๊ต ผิวคนแก่บางทีจับไปแล้วสากมือเหมือนกระดาษทรายเบอร์ละเอียด เราต้องขัดขี้ไคลออกบ้าง แต่จะไปใช้เกลือขัดผิวแรงๆไม่ได้นะคะ ผิวเราบาง ให้ใช้ข้าวโอ๊ตค่ะ บดให้ละเอียดเป็นผงแป้งเลยนะ ย้ำว่าต้องละเอียด ผสมวาสลีนมืดงวดวนบนเบาๆ ข้าวโอ๊ตเขาจะช่วยลดการระคายเคือง ส่วนวาสลีนจะช่วยลื่นไหลไม่ให้บาดผิว ทำอาทิตย์ละครั้งพอค่ะ ผิวจะเรียบเนียนขึ้นทันตาเห็น สูตรที่สี่ สูตรปราบเซียน หน้าใสไกลจุดดำ วาสลีนบวกเลมอน สูตรนี้ป้าต้องขอดอกจันตัวโตๆไว้เลยนะคะ วาสลีนผสมเลมอน หลายคนบอกว่าใช้แล้วขาว เพราะเลมอนมีวิตามินซีและกรดผลไม้ แต่ป้าฟังป้าให้ดีนะคะ ผิวคนแก่เราบางมาก ให้ใช้เลมอนแค่หนึ่งหยดเท่านั้น ผสมวาสลีน ทาเฉพาะจุดที่เป็นฝ้าหนาๆ และห้ามทากลางวันเด็ดขาดนะคะ ย้ำว่าทาเฉพาะกลางคืน เพราะเลมอนทำปฏิกิริยากับแสงแดด ถ้าทาแล้วออกแดดน่าจะดำกว่าเดิมนะจะบอกให้ ใครผิวแพ้ง่ายข้ามสูตรนี้ไปเลยค่ะ ป้าเป็นห่วง สิ่งสำคัญที่สุดที่ป้าอยากฝากไว้ ไม่ใช่แค่เรื่องทาอะไร แต่อย่าลืมทาครีมกันแดดนะคะ ทาเข้าไปเถอะค่ะ แม้จะอยู่บ้านเฉยๆ แสง ยู วี มันทะลุกระจกได้ มันคือศัตรูตัวร้ายที่ทำให้ฝ้าเราเข้มขึ้น เปรียบเหมือนเราอุตส่าห์เทปูนสร้างกำแพง คือทาครีมบำรุง แต่ไม่รอให้ปูนแห้ง คือไม่ทากันแดด น้ำก็ซัดกำแพงพังหมด และถ้าใครไม่อยากผสมเอง เดี๋ยวนี้เขาก็มีวาสลีนสูตรโลชั่นทาตัวขายแล้วนะ อย่างสูตร สาม ที่เขาว่ามีไนอาซีนาไมด์ช่วยเรื่องผิวขาวใส ก็เป็นทางเลือกที่สะดวกดีสำหรับทาตัว ทาแขน แต่สำหรับผิวหน้า ป้าเชียร์สูตร ดี ไอ วาย ที่เราควบคุมส่วนผสมเองได้อ่อนโยนกว่าค่ะ อ้อ อีกอย่างนะคะ คอยสังเกตจุดดำๆบนหน้าด้วยนะ ถ้าจู่ๆมันโตเร็ว ขอบหยักๆสีดำสนิท หรือมีเลือดซึม อย่ามัวแต่ทาวาสลีนนะลูก รีบไปหาหมอทันที อันนั้นอาจจะไม่ใช่กระฝ้าธรรมดา แต่เป็นเนื้อร้ายได้ กันไว้ดีกว่าแก้นะคะ เห็นไหมคะว่าการดูแลตัวเองในวัย หกสิบ บวก ไม่จำเป็นต้องยุ่งยากหรือจ่ายแพงเสมอไป แค่เราเข้าใจและใส่ใจ ป้าแนนซี่อยากให้ทุกคนลองกลับไปเปิดตู้ยาดูนะคะ วาสลีนกระปุกเก่า อาจจะกำลังรอสร้างปาฏิหาริย์ให้คุณอยู่ ใครลองสูตรไหนแล้วชอบ หรือมีสูตรลับเฉพาะตัว คอมเมนต์มาเล่าให้ป้าฟังบ้างนะ ป้าชอบอ่านเรื่องราวของทุกคน ถ้าคิดว่าเรื่องนี้มีประโยชน์ อย่าเก็บไว้คนเดียวค่ะ กดแชร์ไปให้เพื่อนๆในกลุ่มไลน์ได้ฟังกันด้วย เขาจะได้สวยสมวัยไปด้วยกันสำหรับวันนี้ป้าแนนซี่ต้องขอตัวไปผสมสูตรน้ำผึ้งพอกหน้าก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ